สวัสดีค่ะ พบกับ Noirry Veggie Channel เมนูเจง่ายๆทำได้ที่บ้านคุณ วันนี้โนมีเมนูสเต็กเนื้อซอสแจ่วเจมาฝากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมสเต็กเนื้อซอสแจ่วเจ เนื้อเทียมบดจากโปรตีนพืช ผักชีฝรั่งหั่นละเอียด ใบออริกาโน่ป่น ซอสมะเขือเทศ ข้าวคั่ว พริกป่น เนื้อมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ น้ำมะนาว ซีอิ๊วขาว เกลือป่น ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำซอสแจ่วกันก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่นัวคิดขึ้นเองนะคะ สำหรับเอาไว้ทานกับสเต็กค่ะ อันดับแรกเลย เดี๋ยวเราจะนำตัวน้ำตาลปี๊บนี่นะคะ ใส่ลงในถ้วยสำหรับเอาไว้คนนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเลยนะคะ เพื่อที่เราจะขยี้น้ำตาลปี๊บเนี่ยให้เขาเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันกับตัวน้ำนะคะ เมื่อกี้เราใส่น้ำมะนาวไปด้วยนะคะ เราจะคนเข้าให้เข้ากัน 3 อย่างก็คือจะมีน้ำตาลปี๊บ แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ 3 อย่างนี้เราคนให้เข้ากันก่อน ให้น้ำตาลปี๊บเขาละลายก่อนนะคะค่ะ พอตอนนี้นะคะ ตัวน้ำตาลปี๊บเนี่ยเขาละลายแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่เกลือ เพื่อรสชาติกลมกล่อมเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ สักครึ่งช้อนชาก็ได้ค่ะ แล้วก็คนเขาให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราใส่ตัวมะขามเปียก ตัวนี้มันจะเป็นเนื้อมะขามเปียกนะคะ คือเรายีเอาแต่เนื้อออกมานะคะ เพื่อที่จะให้ซอสแจ่วเราเนี่ยมีความข้นขึ้น แล้วก็ขูดตรงเนื้อ ที่ช้อน แล้วก็คนไปให้มันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเห็นไหม มันจะมีความ ข้นๆของเนื้อ เนี่ย เนื้อมะขามนะ มะขามเปียกที่เรายีออกมาเนี่ย มันจะช่วยทำให้ตัวน้ำซอสแจ่วเนี่ยข้นขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ พริกป่น พริกป่นเนี่ย เราจะเผ็ดมากเผ็ดน้อย แล้วแต่ คนที่ชอบทานเผ็ดน้อยเราก็ใส่น้อย เผ็ดมากเราก็ใส่มากนะคะ แล้วก็คนพริกเขาให้เข้ากันก่อนเป็นเนื้อเดียวกัน กับตัวน้ำ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วก็ แล้วแต่ ว่าใครชอบมากชอบน้อยเช่นกัน บางทีบางคนไม่ชอบเยอะ แต่ว่าเขาจะมีความหอม ก็คนข้าวคั่วให้เขา แตกตัวเข้ากับน้ำนะคะ เขาจะมีความเป็นเหนียวๆหน่อย แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ย เราจะใส่ ใบผักชีฝรั่งที่หั่นละเอียดเลยนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ เราจะเหลือไว้หน่อยหนึ่ง เราจะเอาไว้โรย แต่งหน้าตัวสเต็กค่ะ นี่เลยค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาลักษณะนี้เลยนะคะ มีความ เป็นข้นๆนิดนึง จะไม่ได้ใสแจ๋วมาก เพื่อที่จะเอาไว้ราด ทานกับตัวสเต็กนะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ ภาชนะถ้วยสำหรับเตรียมเสิร์ฟ นี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ เราจะใส่เป็นถ้วยสำหรับเสิร์ฟ เพราะเราจะมีเมนูของ ตัวเฟรนช์ฟรายอบด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมเฟรนช์ฟรายกันก่อนนะคะ ตอนนี้ระหว่างที่เราจะไปทำสเต็กเนี่ย เราเตรียมเฟรนช์ฟรายสำหรับเครื่องเคียงที่จะทานคู่กับสเต็กนะคะ แต่เราจะใช้วิธีการอบด้วยหม้อลมร้อนนะคะ แล้วก็จะใส่ เฟรนช์ฟรายลงไปในหม้ออบเลย เกลี่ยเขาให้กระจายนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราใช้หม้ออบลมร้อนนี่เราตั้งไฟอยู่ที่ 200 องศานะคะ ประมาณ 15 นาทีก่อน ระหว่างนี้เราก็รอเขาให้เขาสุกเหลืองแล้วเดี๋ยวหม้อเขาเตือนเสร็จ เราก็หันกลับไปทำตัวสเต็กต่อนะคะ ค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะมาดูวิธีการทำตัวสเต็กนะคะ ก่อนอื่นเลยก็คือเปิดไฟแล้วก็ตั้งกระทะนะคะ ตัวนี้เราจะใส่ตัวน้ำมันมะกอกเนี่ยทาเคลือบผิวตัวกระทะไว้นิดนึง กระทะเราจะใช้กระทะพื้นแบนนะคะ หรือถ้าบางบ้านสะดวกก็อาจจะเป็นใช้เนยเทียมก็ได้นะคะ สำหรับคนทานเจก็ใช้เนื้อเทียมเนยเทียมนะคะ กระทะเริ่ม ร้อนแล้วเราก็นำตัวสเต็ก เจนะคะ สเต็กเนื้อเจเนี่ยลง กริลเขาทำความร้อนนะคะ ให้เขามีความ สุกแล้วก็ออกเหลืองๆนิดนึง ตอนนี้เราใส่ลงไปในกระทะเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูก็จะมี เอา ซอสมะเขือเทศเนี่ย ทาเขาด้วยนะคะ แล้วก็จะโรยพริกไทยหน่อย เนื้อตัวนี้ค่อนข้างนิ่มนิดนึง อันนี้มันคนละยี่ห้อนะคะ เนื้อ สเต็กเนื้อเนี่ยตัวนี้เราจะมันก็จะมีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเขาจะทำมาจากพวกโปรตีนถั่ว แล้วก็จะเป็นพวกธัญพืชอะไรผสม แล้วก็มีแป้งพวกแป้งสาลีอะไรนี้นะคะ เขาจะทำออกมาเป็นสำเร็จรูปแบบนี้เลย มีหาซื้อได้ไม่ยากนะคะ เนี่ยตัวนี้เลยนะคะ เนี่ยโนนซื้อมา เนี่ยถ้าใครสนใจหรือว่าอยากจะทำทานที่บ้านก็ลองไปหาซื้อดูได้นะคะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตในห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะ จะมีการนำ ตัวซอสมะเขือเทศเนี่ย เราจะละเลงทาไปบน ผิวหน้าเขาด้วยนะคะ ทั้งสองด้าน เดี๋ยวเรากลับไปกลับมา เขาก็จะ ซึมเข้าไปอยู่ในตัวชั้นเนื้อเจตัวนี้ รสชาติเขาก็จะได้มีความกลมกล่อมยิ่งขึ้น หอมอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ เราจะโรยผงออริกาโน่ไปด้วยนะคะ ในกระทะนี่เลยหอมๆ แล้วก็พริกไทยดำบดละเอียดนิดนึง ให้เขามีความหอม เรียบร้อยเลย ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นพักใส่จานนะคะ เพื่อที่จะไปจัดจานเสิร์ฟนะคะ จานเล็กไปนิดนึง ตอนนี้เดี๋ยวเราปิด เอาแก๊สปิดไฟก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้เฟรนช์ฟรายของเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่เลยค่ะ ได้หน้าตาอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเทใส่ใน ภาชนะ ใส่ในชาม แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ โรยไปที่เฟรนช์ฟรายนะคะ ให้เขามีความเค็มนิดๆ ไม่ต้องเยอะมากค่ะ ที่เราใช้อบเอาเราไม่ได้อยากทานน้ำมันเยอะแล้วก็ ลดปริมาณน้ำมันแล้วก็เลยใช้อบนะคะ มันก็จะไม่อบน้ำมันด้วยค่ะ ทานแล้วก็สุขภาพดีเลยนะคะ นี่นะคะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยเดี๋ยวเราจะนำไปจัดจานกันนะคะพร้อมกับสเต็กค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสเต็กที่เราเตรียมไว้กับตัวเฟรนช์ฟรายนะคะเดี๋ยวเราจะมาจัดจานกันเลยนะคะ จับได้แล้วก็นำจานเนี่ยอาจจะมีผักเครื่องเคียงไว้นิดนึงเป็นของเราจะจัดเป็นผักกาดหอมแล้วก็มีแตงกวาแล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ อันนี้ตามสะดวกใครชอบอะไรก็สามารถที่จะดัดแปลงได้นะคะเราก็นำสเต็กที่เราทอดไว้เรียบร้อยแล้วตัวนี้ วางคู่กันไปเลยนะคะกับ เฟรนช์ฟราย ที่เราอบเรียบร้อยแล้ว ตัวสเต็กเนี่ยเราก็จะนำ ใบออริกาโน โรยนิดหน่อยนะคะแต่งเขาให้สวยงามก่อนเสิร์ฟนะคะ แล้วก็ผักชีฝรั่งที่หั่นละเอียด ตัวนี้ เราโรยไปเลยค่ะ พร้อมกับน้ำจิ้ม ตัวซอสแจ่วที่เราทำไว้แล้วก็คู่กับ ซอสพริกนะคะทานกับเฟรนช์ฟราย วางลงไปเลยนะคะ ในจานเดียวกันเลยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ ค่ะแล้วพบกับ NOIRRY Veggie Channel เมนูเจง่ายๆทำได้ที่บ้านคุณใน EP หน้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งสั่นแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆในเมนูหน้านะคะสำหรับวันนี้นัวขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ